ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลทั่วยุโรปกันนะครับ ก็เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันนะครับระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเจอกับเรนเจอร์นะครับ โดยเป็นทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับสามารถชนะการดวลจุดโทษและคว้าแชมป์ยูโรปาลีกไปได้ โดยแฟรงก์เฟิร์ตนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งตบบาร์เซโลนาและเวสต์แฮมก่อนเข้ารอบชิง โดยในเกมรอบชิงนะครับสกอร์จบลงด้วย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในเวลาปกติทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษ และสุดท้ายนะครับก็ต้องถึงการดวลจุดโทษและเป็นทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับที่สามารถยิงได้คมกว่า เอาชนะทางเรนเจอร์ไป ห้า ประตูต่อ สี่ นะครับ โดยทางเรนเจอร์นะครับคนที่พลาดการยิงจุดโทษก็คืออารอนแรมซี่สถิติที่น่าสนใจนะครับ หลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้นะครับทำให้เจมส์ทาเวเนียนะครับกลายเป็นกองหลังที่สามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวในรายการแข่งขันฟุตบอลในระดับยุโรปได้ในรอบ ยี่สิบแปด ปี ต่อจากโรนัลด์คูมันนะครับที่เคยทำได้ แปด ประตู ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับข่าวที่สองนะครับ PSG นะครับเลิกขายชุดแข่งของคลียันเอ็มบัปเป้นะครับโดยตอนนี้นะครับคลียันเอ็มบัปเป้นะครับเหลือสัญญากับปารีสนะครับเพียงแค่ช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้น โดยเจ้าตัวทำท่าว่าอยากจะย้ายทีมมาโดยตลอด ซึ่งตอนนี้นะครับทีมที่มีโอกาสมากที่สุดก็คงจะเป็นเรอัลมาดริด โดยทางล่าสุดนะครับเว็บของปารีสนั้นไม่มีเสื้อเบอร์ เจ็ด ของคิลิยันเอ็มบัปเป้ หรือว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณในการย้ายทีมของเจ้าตัวก็ได้นะครับข่าวที่สามนะครับอาการบาดเจ็บของโจโกเมสนะครับดูไม่น่าเป็นห่วงมากนะโจโกเมสนะครับได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะครับจากเกมที่ลิเวอร์พูลสามารถบุกเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง โดยเจ้าตัวนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกครึ่งหลังโดยทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับได้ออกมาบอกว่าอาการของโจโกเมสนั้นไม่ได้รุนแรงอะไรมากนัก ซึ่งอาจจะเป็นตัวเลือกได้ทันนะครับในเกมพบกับเรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้ข่าวที่สามนะครับมีรายงานจากเดลี่มิลเลอร์นะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังให้ความสนใจในตัวของคาวินฟิลิปนะครับมิดฟิลด์ที่กำลังเป็นข่าวเนื้อหอมในช่วงนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังมองเควินฟิลิปนะครับกองกลางของลีดยูไนเต็ดนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเสริมทัพในแดนกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนซิตี้นะครับกำลังมองหากองกลางคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ของเฟอร์นันดินโญ่ที่กำลังจะออกจากทีมหลังจากที่กำลังจะหมดสัญญาภายในเดือนมิถุนายนนี้ จากรายงานของ Daily Mirror นะครับเปิดเผยว่าทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับกำลังมองเควินฟิลิปนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการเสริมทีม โดยเชื่อว่านะครับจะเข้ามาทดแทนแข้งชาวบราซิลได้อย่างดี โดยทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมองว่าเป็นทางเลือกที่ดีและราคาถูกกว่าเมื่อเทียบกับเดอร์แคนไลท์นะครับกองกลางเนื้อหอมของเวสต์แฮมนะครับที่อาจจะราคาสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ข่าวที่ห้านะครับหรือว่าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กำลังจะย้ายไปบาร์เซโลนา มีรายงานออกมานะครับว่าหลังจากที่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับออกมาคอนเฟิร์มว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกถือว่าเป็นการปิดฉากของเจ้าตัวกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับด้วยการลงเล่น สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นัด และทำประตูไปถึง สามร้อยสี่สิบสี่ ประตูกับอีก เจ็ดสิบสอง แอสซิสต์โดยล่าสุดนะครับเคลาโรเมโนนะครับนักข่าวชาวสเปนนะครับออกมาเปิดเผยว่าปีนี่ฮาซาวีซึ่งเป็นเอเย่นต์ของทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับได้เดินทางมาที่บาร์เซโลนาและได้ซื้อเสื้อแข่งจำนวน สิบ ตัว พร้อมกับปักชื่อของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ลงไป โดยที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอด้วยนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่พนักงานในช็อปอย่างเป็นทางการของสโมสรบาร์เซโลนานะครับกำลังสกรีนเสื้ออยู่ ก็ถือว่าน่าสนใจมากครับ ถ้าหากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ย้ายไปบาร์เซโลนาจริงๆ แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกก็คงต้องหาตัวแทนมาแทนเขาอย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าววันนี้ทุกท่านมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแวดวงของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ